ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความสวยงามทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ เราได้ไปญี่ปุ่นมาหลายครั้งเลยล่ะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเดินชมธรรมชาติ เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี รวมถึงกินเที่ยวช็อปอีกด้วย แต่มาคราวนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมไปงานวิ่ง และงานนี้ก็คือฟูจิมาราธอน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินนาริตะนะคะ เตรียมตัวที่กำลังจะเข้าไปในโตเกียวค่ะ ทริปสำหรับวันนี้ก็คือการไปฟูจิมาราธอนนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูเรื่องของการเตรียมตัว เพราะว่าอากาศการเอ่อของที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวมากเลยทีเดียว ก็คือเลขตัวเดียวเมื่อเช้าอุณหภูมิประมาณศูนย์องศานะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เอ่อประมาณ หกองศานะคะ ก็ต้องใช้เรื่องของเสื้อหนาวเสื้อขนเป็ดอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเดี๋ยวเข้าไปในโตเกียวแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
และก่อนอื่นเรามาแถวนาริตะนะคะ เราก็ต้องแวะมาที่วัดปากน้ำญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่ก็คือวัดไทยแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่น อยู่ห่างจากสนามบินนาริตะประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น เรามาขอพรและก็ทำบุญเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนที่จะไปวิ่งฟูจิมาราธอนกันค่ะ
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดปากน้ำที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากสนามบินมากนัก ที่นี่วันนี้เขามีงานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกราบหลวงพ่อกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศวัดไทยนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นที่ถ้าใครอยู่แถวนาริตะเนี่ยก็อยากจะให้แวะมากันนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามต่อค่ะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันบ้าง
และที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็กำลังปฏิบัติธรรมน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีการรักษาศีลแปด ทำวัดเช้าเย็น เจริญจิตภาวนาและฟังธรรมบรรยายค่ะ มีแม่บ้านและคนไทยที่ญี่ปุ่นจำนวนมากมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้
และตอนนี้ค่ะเรามาถึงชิบูย่านะคะ ที่นี่เนี่ยห้าแยกชิบูย่าขึ้นชื่อมากๆ เรื่องของการเดินขวักไขว่ไปมานะคนเยอะมากๆเลย แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่าทริปเราเนี่ยเป็นการเตรียมตัวมาวิ่งฟูจิมาราธอนแต่ระหว่างก่อนที่จะถึงงานวิ่งอ่ะแล้วก็ไปทานอาหารก่อนแล้วก็มาเดินเล่นที่แยกชิบูย่าแห่งนี้จะสังเกตได้ว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีพวกแบบเอ่อ street หรือว่ามีคนที่ตั้งวงดนตรีมานะคะที่เอ่อมาเล่นดนตรีกันตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นสีสันแล้วก็ตอนนี้อากาศหนาวมาก อากาศหนาวมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ประมาณสัก ห้าหกองศา นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศเลย ไปไหนเนี่ย นี่แหละเป็นแยกที่แบบชื่อดังมากๆของญี่ปุ่นนะคะ ชิบูย่าห้าแยกแบบนี้ก็จะคนก็เดินกันขวักไขว่ไปมาแบบนี้ค่ะวุ่นวายดี ตอนนี้เรากำลังสนุกสนานกับการถ่ายรูปกลางชิบูย่านะคะ เราจะเห็นเอ่อหลาย ๆ คนเนี่ยก็ใช้เวลาตอนรถหยุดเนี่ยนะคะ ก็จะมายืนอยู่ตรง นี่เลย จราจรเนี่ย ทางข้ามทางม้าลายแล้วก็มายืนถ่ายรูปกันที่นี่ เดี๋ยวไปดูอนุสาวรีย์ของฮาจิ ฮาจิโกะหมาที่ซื่อสัตย์มากที่เขามารอเจ้านายเขาที่สถานีรถไฟที่ชิบูย่าแห่งนี้ค่ะ นี่เลยอนุสาวรีย์
เราเดินทางกันตอนเช้ามืดค่ะ จากโตเกียวก็ขึ้นรถบัสมุ่งหน้าไปยังสถานี kawagujico เพื่อที่จะมางานวิ่งฟูจิมาราธอน ปรากฏว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่พลอยเห็นก็คือ หิมะขาวโพลนเต็มท้องถนนเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราจะได้เจอหิมะในช่วงนี้
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานีฟูจิ kawagujico แล้วนะคะ ก็นี่เลย บรรยากาศรอบข้างมีแต่หิมะเราก็เลยต้องจัด นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าฟูจิยามะไอศครีมนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ เป็นสองสีผสมกันวานิลา แล้วก็มีอันนี้สีฟ้าๆด้วย ก็กินช่วงบรรยากาศอย่างเงี้ยแหละค่ะ หิมะตกนิดๆ แล้วก็กินไอติมมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
และอีกอย่างที่เราต้องลุ้นกันก็คือ ภูเขาไฟฟูจิจะโผล่ออกมาทักทายเราหรือเปล่านะ วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส ทำให้เรามองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างชัดเจน
สวยเนาะ แต่ข้างหลังของเราไฮไลท์เลยค่ะ อยากจะให้ดูด้านหลังเลยนะ
สวยมากฟูจิซัง
ของจริงแบบสวยสวยมาก
ฟูจิซังสวยมาก
แล้ววันนี้โชคดีคือท้องฟ้าแบบโปร่งเออเปิดหมดเลยอะไรเงี้ย
เปิด
สวยสุดๆไปเลย
โอ้โชคดีอะค่ะ
และอยากจะบอกว่าข้างหลังก็คือเส้นทางการวิ่งที่พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาวิ่งกัน สี่สิบสอง กิโลวิ่งตรงไหนขอชี้จุดได้ปะ
ทะเลสาบอยู่ไหนหายไปแล้ว
ทะเลสาบอยู่นี่
เออวิ่งทางนู้น
ทะเลสาบอยู่นี่
วิ่งทางนู้นวิ่งทางนู้น
เออเนี่ยก็จะเป็นแถบๆที่เราจะต้องมาวิ่งกัน วันนี้ก็หิมะเอ่อเพิ่งตกไปเรียบร้อยก็อากาศก็ยังเย็นๆอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้เขาบอกว่าฝนจะตก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองดูว่าสถานการณ์เป็นยังไง เราจะวิ่งกันได้หรือเปล่าจะหนาวหรือไหม
เราจะแข่งตายไหมอะ
จะหนาวหรือเปล่า เพราะตอนนี้ อุณหภูมิเท่าไหร่นะประมาณแบบ
ประมาณสององศา
สององศา พรุ่งนี้ถ้าฝนตกก็น่าจะ
เหลือประมาณศูนย์หรือลบ
ศูนย์
ถ้าฝนตก
แล้วคิดดูวิ่งกัน สี่สิบสอง กิโล
แค่นี้ก็ก็ขอเปลี่ยนเป็นสิบโลเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ถือได้ว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ อย่างนี้นะคะเราต้องไปชมวิวสวยๆของภูเขาไฟฟูจิกันสักหน่อย
ดังโงะนะคะ
รูปโลโก้ฟูจิด้วยนะครับ
ใช่ และข้างหลังของเราก็คือฟูจินะคะ
ครับ
ชีวิตนี้เราจะหาอะไรแบบนี้ได้คะกินดังโงะอยู่ท่ามกลางวิวที่สวยที่สุดนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อย นิ่มมากค่ะ วิวก็สวยมากค่ะ นี่เราอยู่หิมะกันสดๆเลยนะคะ เห็นแล้วหิวเลย
เดินทางกันต่อค่ะ ขึ้นกระเช้าไปที่ภูเขาคาชิคาชิ และบนภูเขาแห่งนี้นะคะ เราจะได้ชมวิวทิวทัศน์ของฟูจิได้อย่างใกล้ชิดและสวยงามที่สุด และนี่ก็คือวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดของภูเขาไฟฟูจิ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่มีหิมะโปรยปลายแบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจเส้นทางวิ่งกันบ้างนะคะ รอบๆทะเลสาบแห่งนี้ก็คือเส้นทางวิ่ง ซึ่งแน่นอนงานนี้ค่ะมีระยะมินิมาราธอนและก็มาราธอน
เราก็เดินอยู่ที่รอบทะเลสาบ kawagujico นะคะ น้ำแข็งหิมะเริ่มละลายแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของเอ่อ ใบไม้ร่วงพอดีแล้วเราก็จะได้เห็นใบไม้สีแดงต่างๆ ก็สวยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางวิ่งด้วยก็สำหรับมาราธอนนะคะ มินิมาราธอนฮาล์ฟเนี่ย ก็จะต้องวิ่งเส้นทางรอบทะเลสาบแบบนี้ แล้วเดี๋ยว ตอนนี้เราไป ดูสถานที่ที่น่าเที่ยวน่าสนใจของที่นี่ก่อน แล้วช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะไปรับ งานวิ่ง ที่อยู่ตรงเต็นท์ตรงนู้นเนี่ยนะคะ
และก่อนงานวิ่งหนึ่งวัน นักวิ่งจะต้องมารับเบอร์วิ่งและลงทะเบียนที่งาน Expo เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการจัดงานของญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
ก็ เรามารับ bib เบอร์วิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาเอกสารที่ปริ้นจากอีเมลมาที่เราสมัครในเว็บไซต์มา แล้วนี่ก็เป็น Foreign Runner Reception อยู่ข้างหลังของเรา เราได้มาเรียบร้อยแล้ว มี เอ่อกระเป๋า แล้วก็น่าจะมีเบอร์วิ่งอยู่ข้างในนี้นะคะ แต่ว่าจุดปล่อยตัวของ สิบ กิโลกับมาราธอนอยู่คนละจุด เขาบอกว่าพรุ่งนี้ต้องศึกษาเส้นทางนิดนึง นี่ก็เป็นงาน Expo ของฟูจิมาราธอนที่ท่ามกลางบรรยากาศหนาวแล้วก็หิมะก็เอ่อเพิ่งตกไปเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะคะ นี่ก็ช่วงประมาณห้าโมงเย็น
ポストカードは新商品です。いかがでしょうか。
ยังไงคะ มีความพร้อมแค่ไหนคะพรุ่งนี้
ศูนย์
ไม่พร้อมเลยครับ
เล่นมาดิหัวโต
ซ้อมไม่ได้ซ้อม นอนก็อดนอน กินก็กินเยอะไป ตอนนี้อ้วนมากเลย
เบอร์วิ่ง สิบ กิโลพรุ่งนี้นะคะ สองศูนย์สองแปด นะคะ แต่ว่าจุดลงทะเบียนเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยตัวเนี่ยจะต้องไปปล่อยตัวตรงต้นถนนตรงนั้นนะคะ เขาก็จะมีเอ่อหลายๆอย่างให้เราศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาจะให้ถุงอันนี้มา ถุงก็เขียนเลยชื่อสุภจรรยา สองศูนย์สองแปด นะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเบอร์วิ่ง แล้วก็มีถุงฝากของแบบนี้ อ่า เดี๋ยวนะ <laughs> มีถุงอันเนี้ยเอาไว้สำหรับฝากของพรุ่งนี้ แล้วก็จะมีเอ่อ เบอร์ถุงฝากของนะคะ แล้วก็จะมีข้างในเนี่ยจะเป็นแผนที่สำหรับศึกษาเส้นทางว่าเราจะไปปล่อยตัวตรงไหนกำหนดกติกาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองดูกันคิดว่างานนี้เนี่ยน่าจะมีคนที่มาวิ่งฟูจิมาราธอนเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่ว่าที่สำคัญคือเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของฝน พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก แล้วเดี๋ยวลองดูค่ะว่าสภาพอากาศกับชุดที่เราเตรียมมาเนี่ยเราจะสามารถ <laughs> เราจะสามารถต่อสู้กับงานวิ่งได้หรือเปล่าดูเมฆดิคะ <laughs> มืดตื้อมาเลย แล้วพยากรณ์พยากรณ์อากาศของที่ญี่ปุ่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะแม่นมากประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เมื่อวานก่อนบอกหิมะตกก็หิมะตก พรุ่งนี้เขาบอกว่าเช้าวันอาทิตย์จะฝนตก เดี๋ยวต้องลองดูกันว่างานวิ่งฟูจิมาราธอนเป็นยังไงบ้าง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพื่อนร่วมทีมนะคะที่มาวิ่งพรุ่งนี้เขาวิ่งมาราธอนงานเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่า อ่าคุณอ่านคะอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะพอ
อ้าวเหรอ
<laughs> ต้องสวัสดีด้วยนะเออพร้อมแค่ไหนคะสำหรับงานเดี๋ยวขอดูเบอร์หน่อย อันนี้คือป้ายวิ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าอ๋อไม่ใช่ครับอ๋อในเบอร์โทรครับ
อันนั้นเบอร์โทร <laughs> ยังไงคะอันนี้ป้าย
อ๋อจะมี bib ดีไม่ถึงว่ามันจะเป็นบล็อกบล็อกที่เราลงเวลาไว้ใช่
อ๋อ อันนี้กรุ๊ปคือกรุ๊ปดีเหรอคะ
ครบดีใช่ครับความเร็วอาจจะไม่เยอะจะมี
อ๋อ
A B C D D ก็แบบค่อนข้างจะมาตรฐานไม่ไม่เร็ว
เราเลือกได้ใช่ไหมว่าเราจะวิ่งในกลุ่มความเร็วแค่ไหนด้วย
ใช่ ใช่
แล้วก็เขาก็จะปล่อยเราเป็นกลุ่มกลุ่มที่สี่ใช่ไหมกลุ่ม A ก็จะปล่อยก่อนนะคะ
ใช่ ให้คนเก่งๆวิ่งไปก่อน
งานเอ็กโปของที่นี่นะคะก็คึกคักมากเลยค่ะมีทั้งการตรวจร่างกายแล้วก็มีเสื้อผ้าอันนี้น่าจะเหมาะกันกับเป็นเสื้อวิ่งนะคะ แขนยาวแบบนี้คิดดูมิ้นวันนี้เราใส่เสื้อหนาวขนาดนี้
นี่ค่ะ ฮะ อ่า
พรุ่งนี้ชุดวิ่งเป็นไงคะ
ให้ดูความบางของมัน
โอ้โหเสื้อบางมากเราจะทนไหวไหมอ่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศก่อนการแข่งขันฟูจิมาราธอนค่ะ สำหรับตอนต่อไปติดตามชมห้ามพลาดนะคะ กับงานวิ่งฟูจิมาราธอนที่เราจะต้องพบกับหิมะ ใบไม้เปลี่ยนสี และสายฝน